ผมอาบน้ำโชว์ครับใส่ชุดว่ายน้ำอาบน้ำโชว์ผมได้ 200,000 บาท วันเกิดทีได้รถเป็นคันนะครับรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ต
ทำมาเป็นเอาเพื่อนมาอ้างว่าไปกับเพื่อน แต่ที่ไหนได้ ก็แอบไปขายตัว
แฟนอ่ะณตั้งแต่ทำงานกลางคืนนะครับตั้งแต่ทำ host แล้วคนทั่วไปผมว่าอธิบายยากครับการที่เราไป entertain ลูกค้าการที่เราไปอยู่ใกล้ๆลูกค้าผู้หญิงถ้าเราไม่เข้าใจงานกันน่ะ รับกันไม่ได้หรอก การทำงานของบาร์โฮสนะครับ มันไม่มีอะไรมากเลยผู้หญิงมานั่ง drink สั่งดื่มมา แล้วก็ดูแลคุย จะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวนะครับเราจะไม่ Drama เรื่องส่วนตัวเราพยายามให้ลูกค้าระบายมาคนที่เขาทำงานมันเหนื่อยหรือเขาอาจจะแบบว่า ไม่เคยมีความรักไม่เคยมีแฟนหล่อๆอะไรประมาณเนี้ยเขาอาจถูกใจสเปคผู้ชายคนเนี้ย เขาทุ่มหมดนะครับ ผู้หญิงก็จ่ายหนักกว่าผู้ชายประมาณ10 เท่านะครับ ผมเริ่มจากงานละครก่อนนะครับงานละครเสร็จ เป็นเอ็กต้าใช่ไหมครับผมถ่ายงาน ทั้งวัน แล้วก็เจอเพื่อนคนอื่นแนะนำไป
มึงไปรวยมาจากไหนวะ มึงขายยาใช่ปะ
เอาไอ้นี่อยู่ดีมึงมาหาเรื่องให้กูอีกปากเสีย สมัยนี้ทำงานประจำอย่างเดียวไม่พอแล้วเว้ย มันต้องหาอาชีพเสริมอย่างอื่นทำด้วย แต่กูไม่ได้ขายยานะ
มึงไม่ได้ขายยาแล้วมึงขายอะไร ถึงรวยขนาดเนี้ย
ก็ขายความพึงพอใจไงเลยครับเพื่อน
พอไปเจองานกลางคืนน่ะคือมันแป๊บเดียวไงครับแป๊บเดียวมันได้แล้วสตาร์ท 1,500 2,000 นี่คือแบบแค่ขึ้นเวทีไปแล้วก็ลงมา งานก็แค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงรวมเดินทางแล้วกลายเป็นผมไปอยู่งานกลางคืนยาวมากกว่างานกลางวัน ผมอาบน้ำโชว์ครับใส่ชุดว่ายน้ำอาบน้ำโชว์ผมได้ 200,000 บาท ผมได้แบบ flower ที่แบบ พวกเหมือนพวกมาลัยอะครับเป็น flower แล้วมาม่าสั่งเขาก็จะตีระฆังเงี้ย 200,000 บาทก็จะห้อยไว้ห้อยให้เราหน้าตู้อาบน้ำเลยครับ วันเกิดทีได้รถเป็นคันนะครับ แล้วก็รถที่แบบว่ารถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตจอดหน้าร้านเพื่อรอให้นายแบบคนนั้นน่ะ ขึ้นไปกินเบียร์แล้วก็รับกุญแจรถอย่างเงี้ยครับ เป็นอะไรที่หวือหวามากตอนนั้นมันเงินร้อนนะครับถ้าบอกว่าความรู้สึกนะครับ มันก็เป็นแบบว่าสังคมที่เราอยู่นู่นนี่นั่นที่เราอยู่ครับ หลายๆอย่างมัน ใช้เงินเร็วอะครับ ตอนนั้นก็มีลูกค้าซื้อให้ทุกอย่างครับ แต่มันก็คือ มันเป็นดวงของช่วงนั้นนะครับ แต่งานพวกนี้ถ้าเราวางตัวไม่ดี ต่อให้คุณขับเบนซ์หรือมีบ้านเป็น10 ล้านนะครับ แล้วมันไม่ใช่ชื่อคุณ ต่อให้คุณมีรถสปอร์ต คุณก็ขับวนได้อยู่แค่ตรงนั้น ถ้าเราไปพุ่งกับลูกค้าที่สวยน่ารักรวยมีตังค์ ถ้าเขาใช้เงินมาซื้อเราอ่ะ ยังไงเราก็วนอยู่ตรงนั้น ออกมาไม่ได้ มันก็มีอะไรหลายอย่างที่เราต้องคิดในการทำงานวงการกลางคืนนะครับ ผมว่า มันเหมือนผมอยู่โลกของผมไปแล้ว มันเหมือนความคิดคนถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันในโลกเดียวกันน่ะจะคิดง่ายเข้าใจง่าย ซึ่งมันเหมือนกับว่าคนกลางวันกับคนกลางคืน
บี บีฟังโดก่อนบี บีโดขอโทษ
โดจะรั้งบีไว้ทำไมอ่ะในเมื่อโดกับบีไม่เคยไว้ใจกันอยู่แล้วอ่ะ
เวลาถือว่าถ้าจะมีแฟนแล้วเขามองว่าเราทำงานกลางคืนอย่างเงี้ย เขาก็ต้องรู้แล้วเริ่มต้นว่าเรามาจากตรงไหนเราอยู่จุดไหน